นางเอกของเราก็อุตส่าห์ตั้งใจย้ายบ้านใหม่ก็คิดว่าจะเจออะไรดีๆแต่ว่าสุดท้ายนางเอกของเราก็เจอปัญหาหนักกว่าเดิมนั่นแหละครับเป็นที่มาว่าเพื่อนบ้านไม่น่ารักกับเราเสมอไป คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังช่วยกันขนของเข้าบ้านแต่ว่าทางด้านคุณสามีก็ได้ซุ่มซ่ามนะครับทำกล่องหล่นอยู่หน้าบ้านคนอื่นแล้วเจ้าของบ้านก็ได้เปิดประตูมาจ้าเอพอดีนะครับทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็เลยรีบขอโทษนะครับแล้วก็ได้หยิบถุงจากนางเอกของเรายื่นให้เพื่อนบ้านด้วยเพื่อเป็นการขอโทษเขานั่นเองทางเพื่อนบ้านก็เลยได้ขอบคุณพร้อมกับถามด้วยนะครับว่าคุณสองคนเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่หรอครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าใช่ค่ะเราเพิ่งย้ายมาอยู่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจากนั้นนางเอกกับคุณสามีก็เลยขอตัวเข้าบ้านแต่ว่าพอมาถึงหน้าบ้านนะครับนางเอกของเราก็ได้แอบบ่นไปนิดนึงว่าเอาเค้กให้เขาทำไมเค้กนั้นฉันซื้อมาจากร้านโปรดเลยนะทางด้านคุณสามีก็เลยได้บอกไปเดี๋ยวผมพาออกไปซื้อใหม่ก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ทำผิดนะไปทำของหล่นหน้าบ้านเขาอีกอย่างหนึ่งเราสองคนก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ก็ถือว่าเป็นการทักทายแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนบ้านเราแล้วกันพอได้ยินแบบนั้นนางเอกของเราก็เลยยอมคุณสามีพร้อมกับกำชับคุณสามีไปด้วยนะว่าคุณต้องไปซื้อมาให้ฉันใหม่จากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันเข้าบ้านถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็กำลังจัดบ้านอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยรีบเดินมาเปิดประตูนะครับจ้าเอเป็นเพื่อนบ้านคนเมื่อวานนั่นเองทางเพื่อนบ้านก็ได้ขอบคุณนางเอกของเราไปนะครับสำหรับเค้กเมื่อวานพร้อมกับชมไปด้วยนะครับว่ามันอร่อยมากวันนี้ผมก็เลยไปซื้อร้านโปรดของผมมาฝากคุณเหมือนกันร้านนี้ร้านดังเลยนะครับนางเอกของเราก็เลยดีใจนะครับเพราะว่าเธอเองก็ชอบกินเค้กอยู่แล้วนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับเพื่อนบ้านนะครับว่าคุณซื้อมาตั้งเยอะเราไปนั่งกินด้วยกันดีกว่าทางเพื่อนบ้านก็ออกลูกเกรงใจนิดนึงนะครับแต่ว่านางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดคุณไม่เข้ามากินด้วยกันฉันไม่กล้ารับของคุณนะจากนั้นคุณเพื่อนบ้านก็เลยเดินตามนางเอกของเราเข้ามาพอเข้ามาถึงในบ้านนางเอกของเราก็ไปเตรียมน้ำชาเราก็เตรียมถ้วยเตรียมจานมาให้เรียบร้อยแล้วก็ได้ถามกับคุณเพื่อนบ้านด้วยนะครับว่าร้านมันอยู่ตรงไหนฉันน่ะชอบกินเค้กมากเลยนะทางคุณเพื่อนบ้านก็เลยได้บอกเดี๋ยวกินเสร็จผมจะเขียนแผนที่ให้ละกันจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้แบ่งเค้กกันนะครับแต่ว่าระหว่างที่นางเอกของเรากำลังจะกินคุณเพื่อนบ้านก็ได้บอกนะครับว่าก่อนที่คุณจะกินต้องใส่นี่ด้วยนะนางเอกของเราก็เลยยื่นเค้กมาให้นะครับจากนั้นมันก็เลยใส่บางอย่างลงไปนะครับนางเอกของเราก็ลองชิมดูเธอเองก็บอกนะครับว่ามันอร่อยมากเลยนะคะพอคุณเพื่อนบ้านได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าถ้าเกิดอร่อยคุณก็กินให้มันหมดนะนางเอกของเราก็เลยตั้งหน้าตั้งตากินจนหมดจานนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็นอนหลับฝันดีจากนั้นทางคุณเพื่อนบ้านก็ได้พูดคนเดียวนะครับว่าไอเนี่ยมันใช้ได้ผลดีจริงๆไม่คิดเลยนะว่าเธอจะไว้ใจคนง่ายขนาดนี้จากนั้นมันก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ได้ตั้งกล้องไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็มาทำกับข้าวอยู่แล้วก็ได้คิดในใจนะครับว่าทำไมต้องมาเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ฉันไม่น่าไว้ใจคนง่ายขนาดนี้เลยแล้วสักพักหนึ่งคุณสามีก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้ถามนะครับว่าทำไมไม่ออกไปรับนางเอกของเราก็เลยได้ขอโทษนะครับแล้วก็ได้บอกว่าฉันกำลังทำกับข้าวให้คุณอยู่หรือว่าคุณไม่สบายหรือเปล่าครับทำไมคุณดูเม่อๆยังไงก็ไม่รู้นางเอกของเราก็ได้บอกไป สงสัยฉันทำงานบ้านหนักไปหน่อยค่ะคุณไปอาบน้ำเตรียมกินข้าวดีกว่าจากนั้นคุณสามีก็เลยได้ขอตัวไปอาบน้ำแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็เลยได้มานั่งกินข้าวนางเอกของเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับนางเงียบอยู่ได้สักพักหนึ่งคุณสามีก็เลยได้ถามวันนี้ผมเดินผ่านมาเจอเพื่อนบ้านด้วยนะเขาบอกด้วยว่าเค้กที่คุณซื้อมาอร่อยมากเลยนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับส่งยิ้มให้ไปทีนึงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันกินข้าวแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็นั่งทำงานบ้านอยู่แล้วก็ได้คิดเรื่องเพื่อนบ้านด้วยนะครับว่าจะเอายังไงดีแล้วสักพักหนึ่งมีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็ออกลูกตกใจเลยนะครับเพราะว่าเธอเองกลัวจะเป็นเพื่อนบ้านนั่นเองเธอเองก็เลยมาส่องตาแมวดูนะครับแต่ว่าพอส่องไปแล้วนะครับเธอเองก็รู้สึกโล่งใจเพราะว่ามันไม่ใช่เพื่อนบ้านมันเป็นคนส่งของนั่นเองนางเอกของเราก็เลยรู้สึกโล่งใจนะครับกำลังจะเดินกลับไปทำงานบ้านต่อก็ได้ยินเสียงคนกอดออดอีกครั้งหนึ่งนางเอกของเราก็เลยรีบเปิดประตูเลยนะครับเพราะคิดว่าเป็นคนส่งของแต่ว่าพอเปิดเข้ามาไม่ใช่คนส่งของนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็ไปจ่ายตลาดกลับมาแต่ว่าเธอเองก็กลัวเพื่อนบ้านนะครับก็เลยรีบวิ่งเข้าบ้านนะครับพอมาถึงบ้านก็รู้สึกโล่งใจแต่ว่าหันไปตรงตู้เย็นก็ได้จ้าเอกกับเพื่อนบ้านนางเอกของเราก็เลยตกใจนะครับก็ได้ถามว่าคุณเข้ามาได้ยังไงให้เพื่อนบ้านก็เลยเดินเข้ามาบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นกุญแจสำรองผมก็เลยเก็บมันไว้นะครับนางเอกของเราพยายามแย่งกลับคืนนะครับแต่ว่าแย่งไปแย่งมานานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนะครับนางเอกของเราก็ตัดสินใจว่าจะปรึกษาเรื่องนี้กับคุณสามีแต่ว่าทางด้านคุณสามีก็ได้บอกนะครับไว้วันหลังได้ไหมวันนี้ผมเหนื่อยมากเลยแถมพรุ่งนี้ผมจะต้องตื่นเช้าอีกนางเอกของเราก็พูดอะไรไม่ได้นะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยเข้านอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมานะครับนางเอกของเราก็เครียดเรื่องนี้มากนะครับเธอเองก็ทนไม่ไหวกะว่าจะเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้กับเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าพอนางเอกของเราเดินเข้ามาในบ้านนางเอกของเราก็ได้จ้าเอกกับวิดีโอนั่นเลยครับเป็นคลิปวิดีโอที่มันถ่ายไว้จากนั้นคุณเพื่อนบ้านก็เลยเดินมาบอกนางเอกของเรานะครับว่าคุณอย่าทำแบบนี้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดคลิปวิดีโอมันหลุดออกไปผมว่ามันไม่เป็นผลดีต่อคุณแน่นอนเลยนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้ขอร้องนะครับว่าช่วยลบออกให้ฉันหน่อยได้ไหมให้ฉันทำอะไรก็ยอมแต่ว่าทางคุณเพื่อนบ้านก็ไม่ตอบอะไรเดินตรงเข้ามาแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ